สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคมนะคะ เป็นธาตุไฟนะคะ ปัจจุบันเจ้าชะตาเขาได้ The Chariot นะคะ ธนูที่ชอบเดินทางที่ชอบต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ก็มีความสำเร็จในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความกล้าหาญ และต่อสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนเก่งเดินทางบ่อยๆ เป็นคนที่ไปเหนือล่องใต้ได้ตลอดเวลา แล้วมีความกล้าหาญเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว แล้วก็ชอบต่อสู้กับปัญหานะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังไว้คือสี่ไม้เท้าเขาแต่งงานแล้ว เขามีครอบครัวที่มีความสุข แล้วก็มีอุดมสมบูรณ์ มีลูกมีอะไรของเขาอะนะ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแล้ว พร้อมหมดทุกอย่างแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดอีกก็คือสามดาบว่ารักสามเศร้าเราสามคนอีกแล้วนะคะ คุณอาจจะมีคุณไสยมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ในอนาคตให้ระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ซอกแซก หรือเป็นคนที่ไม่เลือกที่จะคบใคร หรือว่าเลือกคบคนที่แต่สวยๆอย่างเงี้ย คุณอย่าลืมนะที่ออร่าเคยเตือนไว้หลายๆคลิปว่าคนเนี่ยมันจะทำการบ้านมาดีมากเลย เมื่อเรามีสตางค์เนี่ย เมื่อมันต้องการเสร็จแล้วนะคะ มันจบแล้วตรงความต้องการมัน เรียบร้อยละ ทำให้บ้านแตกสลายขาดแล้วทีนี้ก็มีสิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ ที่จะมายื่นข้อเสนอว่าเออจะเลือกใครจะเอาอะไรทีนี้คนที่เป็นตัวกลางอ่ะจะมีความ ลำบากใจ เพราะว่าไอ้ลำบากใจข้อที่หนึ่งก็คืออ้าวนั่นมันภรรยาของเราเราสร้างกันมาใช่ไหมคะแต่อันนี้น้องใหม่รักเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วทำไมรักขนาดนี้ทิ้งไม่ได้ทั้งสองเพราะอะไรเหตุใดมันจะมีเหตุอะนะคะทำให้คุณทิ้งเขาไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเรารักแต่เราโดนคุณไสยมนต์ดำคุณต้องระวังนะในยุคนี้มันยังมีอยู่นะเพราะเวลาอันนี้มันขึ้นทีไรนะเราจะไม่ตีเป็นอย่างอื่นเลยนะจะตีแบบว่ารักสามเศร้าเราสามคนมันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูที่มีความ perfect คนที่มีความ perfect อยู่แล้วให้ระวังนะคะ การที่มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วในช่วงนี้ไม่ควรที่จะออกไปแสวงหาสิ่งที่มันแปลกใหม่และสิ่งที่ตัวเองชอบ คุณจะโดนคุณไสยมนต์ดำหรือคุณจะทำให้กับบ้านคุณเนี่ยแตกสลายขาดได้เลยนะคะ เพราะว่าใบตัวของอนาคตอันใกล้เนี่ยห้าถ้วย คุณจะต้องจบหรือว่าเลิกลากับครอบครัวคุณอะเขาเอาถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เขาจะต้องการเป็นหนึ่งอะเพราะฉะนั้นคุณทำยังไงก็ได้อะที่จะต้องไม่ไปยุ่งกับมือที่สามเพื่อให้คนที่เป็นอนาคตที่เข้ามาไม่สามารถเข้ามาแทรกตรงกลางได้ ให้เขาล่าถอยด้วยการพ่ายแพ้ของตัวเขาเองนะคะ ไม่ใช่ครอบครัวเรา บทสุดท้ายนะคะเขาให้คุณเนี่ยถ้ามันเกิดอาการที่แบบชนิดที่เรียกว่าทนอะไรไม่ไหวเลยสักอย่างก็ให้มุมานะกับงานของคุณทำงานของคุณเพลินๆไปอย่าไปสนใจอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยวันเนี้ยคิดถึงมากเลยก็ให้อยู่กับงานที่เราชอบไว้อะไรก็แล้วแต่ทำให้มันเพลินๆสักเจ็ดวันสิบห้าวันนะของเนี่ยมันก็จะหลุดกลับไปหาคนเดิมนะคะคนที่เขา กระทำเรามา แต่เราก็ต้องสวดมนต์ด้วยนะคะ เราต้องมีศีลด้วยนะ ต้องยึดถือหลักของการครองเรือนไว้นะ ศีลของการครองเรือน เราต้องไม่นอกใจภรรยาของเราหรือสามีของเรานะคะ มันจะได้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุ้มครองเรา ไม่ให้ครอบครัวเราแตกแยก ไม่ให้มือที่สามมือไหนก็เข้ามายุ่งกับเราไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่คิดนอกใจเราก็ไม่ผิดศีล ผู้หญิงคนที่จะมาทำคุณไสยมนต์ดำก็ไม่มีสิทธิ์ทำเราได้ ของนั้นก็จะเข้าตัวของคนที่จะทำต่อไป แล้วเขาก็จะไปใช้กรรมของเขาเองนะคะ เพราะเขาสร้างนี่คะ เราต้องเข้าใจ แล้วถามเราว่า เอ้ย แล้วเขาเข้าตัวมันจะเป็นยังไง คนสร้างอะไรมาต้องได้ไอ้นั่นนะคะ อย่าไปคิดว่าเราจะต้องมานั่งรับของคนอื่นไม่ค่ะ คุณเอาของคุณคืนไป ไม่ต้องมายุ่งกับเรา เพราะเราจะไม่คบกับคนที่สกปรกนะคะ หน้าตาสะอาดแต่จิตใจสกปรกเนี่ย เราจะไม่ยุ่งด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ตัวคุณนะ เตือนในคนที่ perfect ของชาวราศีธนูนะ ที่มีฐานะที่มั่นคงแล้ว ทำกิจการด้วยตัวของตัวเอง แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่กับตัวเอง แล้วกล้าคิดกล้าตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดด้วยตัวเอง เป็นคนที่กล้าหาญเนี่ย คุณต้องระวังนะคะ คุณไสยมนต์ดำ และก็เรื่องราวของมือที่สามจะเข้ามาเอี่ยว จะเข้ามาเกี่ยวพันทำให้ครอบครัวคุณพังนะคะ ถึงขนาดจะมีการหย่าร้างกันเลย แต่เราจะพลิกวิกฤตได้นะคะ โดยการเราจะไม่ไปยุ่งกับมือที่สาม ให้คนที่เป็นมือที่สามเนี่ยพังไปด้วยตัวของเขาเอง คือให้เขาเป็นห้าถ้วยไปเอง เราห้ามยุ่งจนถึงเดือนพฤษภาแล้วเว้นไปอีกสองเดือนนะคะ ให้คุณเนี่ยระวังตัว เก็บเนื้อเก็บตัวไว้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีสตางค์นะคะ เป็นคนที่ มีครบทุกอย่างแล้วตอนนี้กำลังสมบูรณ์ให้คุณหยุดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรมไปในช่วงนี้นะคะ คนเราเนี่ยกว่าจะถือเงินของตัวเองให้เป็นมหาเศรษฐีจนถึงอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยมันต้องผ่านวิกฤตมาเยอะพอควรเลยนะคะ แล้ววิกฤตเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยหมดตัว เพราะว่าผู้หญิงหรือว่าเพราะว่าความที่เราไม่มีศีลมีธรรมเนี่ยแหละค่ะ มันจะมาทดสอบเรา แล้วคุณลองแก้ไขปฏิบัติธรรมไปในช่วงนี้นะคะ พุทโธพุทโธไปแล้วทำงานที่คุณชอบไปยังไม่ต้องมองหางตายังไม่ต้องเฉลียวฉลับไปมองใครทั้งสิ้น มองแค่ภรรยากับลูกเราพอแค่นั้นพอนะคะ จบตรงนี้แล้วคุณจะปลอดภัย แต่ถ้าคุณไม่จบนั่นนะคะ คุณก็ดูไว้เลย คุณอยากจะให้คนเนี้ยเป็นมือที่สามที่พังไป หรือคุณอยากจะให้เป็นภรรยาคุณที่พัง คุณก็เลือกเอาเลยค่ะ เพราะออร่าให้แนวทางไปแล้ว ออร่าไม่ทราบว่าชีวิตของคุณคุณจะเลือกแบบไหน เพราะบางคนก็ไม่ได้เชื่อออร่าแล้วบางคนก็ลองดีด้วยอย่างเงี้ย คุณก็จะเจอสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ต้องกลับมาแก้ไข แล้วก็กลับมานับหนึ่งใหม่ คุณนับหนึ่งไปถึงเก้าแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวคุณถึงสิบอ่ะ แล้วคุณจะยอมไหมคะที่จะนับหนึ่งใหม่ เริ่มสร้างมันใหม่เนี่ย ตัวสุดท้ายมันบอกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นออร่าเตือนไว้นะคะ ในชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับรอทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ